สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านตะคร้อค่ะ โรงเรียนของเรามีความโดดเด่นทางด้านการเกษตร เราได้ดำเนินรอยตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่โรงเรียนบ้านตะคร้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหลักสูตร โครงการ กิจกรรม ตลอดจนทั้งการบูรณาการมาสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีทั้งผลงานของนักเรียน ผลผลิตทางด้านการเกษตร และนำมาทำอาหารกลางวันให้นักเรียนด้วยค่ะ
ความคิดเห็น ต่อท่านผู้อำนวยการภรดาบัวรอด ท่านดำเนินชีวิตแบบพอเพียงเรียบง่าย ท่านได้ส่งเสริมกิจกรรมของทางโรงเรียน ในด้านเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งครูและนักเรียน ได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขค่ะ
รอยเท้า ด้วยความตั้งใจ รอยเท้า ด้วยความตั้งใจ ทำความดี เพื่อชาติไทย ที่ฉัน ให้ใคร
ทางโรงเรียนบ้านตะคร้อของเราจะยึดหลักการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ